สวัสดีจ้าพี่ๆเพื่อนๆสวัสดีนะคะพี่ๆเพื่อนๆช่องปูตัวเล็กนะคะวันนี้จะพามาชม ต้นสเลเตนะคะสเลเตหรือว่ามหาหงส์นะคะ แต่ว่าต้นนี้จะเป็นดอกสี เหลือง เหลืองอมขาวนะคะ ได้มาจากในป่านะคะไปเอาเง่าเข้ามาปลูก เป็นปีแล้วนะคะ ตอนนี้ เขาแตกกอก็เลยขยายออกนะคะ ตอนแรกจะอยู่รวมกันกอใหญ่เนาะ ขยายออกมาได้ สี่ต้น กอละสี่ต้น กระถางละสี่ต้นสเลเตดอกสี เหลืองอมจุอมขาว ตอนนี้ยังไม่ออกดอก อันนี้ หรือว่าว่านมหาหงส์นะคะเพื่อนๆลักษณะใบก็คล้ายๆกับ ข่าเนาะดูจะคล้ายข่ามากกว่าขิง นี่ค่ะหลังใบจะมีขนนะคะใบนิ่มๆ หลังใบจะมีขน นี่ เดี๋ยวลองดูนี่ จะมีขนนะคะ คล้ายๆกับข่าแต่ว่าไม่ใช่นะคะอันนี้เป็น ไม้ประดับ ไม้มงคลนะคะดอกใช้ ไหว้พระได้ด้วย เขาจะออกประมาณปลายฝนต้นหนาว นี่ลำต้นเขา เงาก็คล้ายๆ กับข่ากับขิงนั่นแหละค่ะดอกก็หอม ออกดอกหอมด้วย มีสีขาวนะคะอีก อีกสายพันธุ์หนึ่งก็สีขาวแต่ว่า ก็ยังไม่ออกดอกเหมือนกันดูลักษณะ ยอดเขานะคะ อันนี้ตั้งไว้ในร่มก่อนนะคะเขา เพิ่งจะขยายออกมา นี่คือลักษณะเง่าเขานะคะเดี๋ยวอันนี้เหลือจากการเพาะมันหักออกมานะคะนี่เง่าเขา มีกลิ่นหอมด้วย มีกลิ่นหอมนะคะ เขาบอกว่าเป็น เง่าเนี่ยใช้เป็น สมุนไพรได้ด้วยค่ะเพื่อนๆเป็นบำรุงกำลัง นะคะ แล้วก็ เขาบอกว่าหั่นตากแดด หั่นเป็นแว่นตากแดดแล้วก็ นำมาปั้นเป็นลูก กลอน ปั้นกับน้ำผึ้ง อันนี้ก็ต้องใช้ปริมาณเยอะหน่อยเนาะ หรือว่าอันนี้จะทดลองดี เพื่อนๆเคยทานไหมคะเคยทำไหมคะ ต้ม บางก็บอกว่าต้มกลั้วคอแก้ต่อมทอนซิลอักเสบ แล้วก็เป็น ว่านมงคลนะคะ ว่านมหาเสน่ห์ สวยงาม กลิ่นหอม นะคะเพื่อนๆ นี่ลักษณะตรง ลำต้นนี่คล้ายกับขามากเลย สี ตรงเง่าจะเป็นสีแดงๆนะคะ สวยงาม อันนี้น่าทดลองนะ ปั้นกับปั้นตากแดด ปั้นเป็นลูกกลอน ตากแดดก่อนแล้วมาบด บดเป็นผง เสร็จแล้วปั้นกับน้ำผึ้ง น่าลองนะ แต่อันนี้มันเง่าเล็กไป เดี๋ยวรอ รอเขาขยายอีกก่อน นะคะ เพื่อนๆก็นำมาฝาก ว่านมหาหงส์ หรือสเลเต หรือมีชื่อเรียกอื่นอีกไหม มีใครเคย ทาน เง่าเขาไหมคะ แชร์ประสบการณ์ได้นะคะ อันนี้ที่ออสเตรเลียนะคะ นี่ไปเจอในป่ามา เราเห็นดอกเขา เห็นดอกเขาสวย แล้วรูปรูปดอกก็หายไป หาไม่เจอว่าจะเอาดอก รูปมาแปะให้ดู ก็ลักษณะช่อก็เหมือนกับสีขาวแล้วค่ะ เวลาออกดอก ทีนี้เราก็เลยเอาเง่าเข้ามา แบ่งเอาเง่ามา มาปลูกในกระถางนะคะ ปลูกเอง ไม่ได้ซื้อมา <laughs> นะคะเพื่อนๆก็ นำต้นว่าน มหาเสน่ห์สเลเตปลูกไว้ เป็น ว่านมงคล เป็นสมุนไพร วันนี้ก็ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะ เมื่อออกดอกจะอัปเดตให้ดูนะคะเพื่อนๆ ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชม ฝากกดกระดิ่งให้ปูตัวเล็กด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ